สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อ่าช่องช้างน้องปุ๋ยนะคะ พามาชมนะคะ บรรยากาศในท้องทุ่งนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ วันนี้พามาดูนะคะ วันนี้ น้ำนะคะที่ทุ่งนานะคะ เริ่มเต็มแล้วนะคะ จากที่นะคะไปรอเอาน้ำนะคะ จากนะคะ คลองนะคะ คลองที่อยู่ด้านหน้านู่นนะคะ เขาจะนะคะให้นะคะมาเอาน้ำนะคะ เอาได้วันที่สามแล้วนะคะแม่แม่จ๋า วันนี้เลยนะคะ ขออนุญาตถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ ท้องทุ่งนะคะนะคะ อยู่ที่นะคะ หมู่บ้านโพนเงินนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าบ้านเดียวกันกับนะคะ ผู้ใหญ่เมาเนาะนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นนะคะ อ่า พ่อเสกเนาะนะคะ แล้วก็ นะคะอ่า ตอนนี้นะคะอ่า คุณแม่สาลิกานะคะสมหวังก็มาอยู่นะคะ แต่ก็อยู่ในหมู่บ้านเนาะนี่ก็นะคะตอนนี้ก็จะเป็นทางผ่านนะคะ จากนะคะสตึกนะคะ สตึกนะคะไปหมู่บ้านช้างนะคะทางนี้นะคะ มาดูบรรยากาศเนาะคุณแม่คุณแม่จ๋านะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่นะคะ ครอบครัวนะคะ ช่องช้างน้องปุ๋ยนะคะ วันนี้พามาชม <laughs> บรรยากาศนะคะ ในท้องทุ่งนะคะ อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ได้มาชมนะคะ อ่า บรรยากาศนะคะ ที่นะคะ ย้อน <laughs> นะคะ บางท่านอาจจะไม่เคยได้มาท้องทุ่งเนาะนะคะ ก็นะคะพามานะคะ ชมบรรยากาศนี่นะคะ เป็น นะคะสระน้อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมีนะคะ มีปลาบ้างนะคะแม่แม่จ๋าปลานะคะ ก็ ปลาเล็กปลาน้อยนะคะ ก็ปล่อยให้เขาเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ ก็จะมี อ่าให้สระนะคะ ให้ให้มีนะคะ อ่าเรียกว่านะคะมีอุ้ยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ควานให้ดูเด้อนะคะ มีดอกบัวสวยๆเด้อคุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ ต้นมะพร้าวแม่ควานน่าจะไม่รอดเนาะนะคะ เน่าแล้วนะคะ เห็นปลายนะคะ ค่อนข้างที่จะนะคะน่าปีนี้ไม่รอดนะคะ น่าจะ อ่ายอดก็เน่าแล้วนะคะ เสียดายมากๆเลยนี่นี่นี่นะคะ เดี๋ยวพามาดูหอยจุ๊บนะคะแม่แม่จ๋า หอยจุ๊บนะคะ หอยจุ๊บหอยจุ๊บนะคะ นี่นะคะ ลอย นี่ก็ยังอ้าปากอยู่นะคะ นี่นะคะ หอยจุ๊บนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่จะให้ดู หอยจุ๊บ นี่ <laughs> หอยจุ๊บยังนะคะ อ้วนๆเลยนะคะ ก็ ปล่อยให้เขาอยู่ในธรรมชาติเนาะนะคะ มีมีเขียดมีกบด้วยนะคุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นู่นคุณแม่เห็นบอนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ มีนะคะ กบหรือเขียดเนาะนะคะ นี่นะคะ ธรรมชาติ <laughs> นี่นี่ค่ะแอบอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆหอยเลยนะคะตาเอมาทำอะไรจ๊ะเขียดเคี้ยวๆนะชื่ออะไรเนาะนะคะ ตาเอตาเอ นะคะ มานะคะ ดูนะคะ บรรยากาศเนาะในท้องทุ่งนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะเข้ามาแล้วก็สามารถพูดคุยทักทายได้เด้อนะคะ ก็มารอเอาน้ำเนาะนะคะ เพราะว่านะคะทางตำบลท่าม่วงก็ปล่อยน้ำมาให้นะคะ ก็มารอเอาน้ำใส่ทุ่งนาเนาะนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ท้องทุ่งนะคะแม่แม่จ๋า วันนั้นที่แม่ควานมานะคะ ผักบุ้งค่อนข้างเยอะนะคะ นี่นะคะ เอาออกแล้วก็ยังมี <laughs> นี่ค่ะ เก็บไปให้กระต่ายนะคะ ของชาวบ้าน เขียวๆนี่นะคะ มีแต่ผักบุ้งเลยนะคะแม่แม่จ๋า นี่ก็น้ำนะคะเพิ่งจะไหลเข้านะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็น น้ำนะคะ ที่นะคะมามารอกันนะคะ มารอกันเพราะว่านะคะ ต้องไปขุดลอกนะคะ ไปช่วยกันนะคะ ช่วยกันนะคะ ที่จะได้ได้ได้น้ำต้องสามัคคีนะคะ ลอกน้ำให้น้ำได้ไหลเข้าในนาหูนะคะ แต่ละท่านก็มารอนะคะ รอคิวกัน นี่ก็เข้ามาบ้างแล้วนะคะ นี่ก็แม่ควานก็มา ปลูกหญ้าไว้มั่งนะคะ ปลูกหญ้าไว้นะคะ หญ้าเนเปียนะคะ ไว้ให้สาวๆนะคะ ที่นะคะแม่ควานมาช่วงเช้าๆนะคะ เย็นๆมั่งนะคะ ก็จะมาปลูกนะคะ อันนี้เป็นอ้อยนะคะ ตรงนี้เป็นอ้อย อันนี้เป็นพันธุ์หญ้านะคะ นะคะ อิสราเอลหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ส่วนมากก็จะให้วัวเนาะนะแม่ควานก็ให้ให้วัวเขามาเอาแล้วนะคะ นี่นะคะ ให้เขาไปแบ่งปันกันนะคะ เห็นเขาว่าเขาจะมาเอาอยู่เนาะนะคะ ยังตอนนี้ยังไม่เห็นเข้ามานะคะแม่แม่จ๋ายิน <laughs> อยากอยากให้เห็นจังเลยหน่อไม้นะคะ ดูหน่อไม้ของแม่ควานเด้อนะคะ หน่อไม้ <laughs> มีกี่กี่หน่อนะคะหนึ่ง หน่อใหญ่ๆนะคะสอง สาม สี่ สี่อันนี้กำลังเกิดนะคะกำลังเกิด นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ ใหญ่ ก็ให้เขาเป็นนะคะ เป็นกอขึ้นมาเนาะเป็นต้นนะคะ ต้นไผ่เลยนะคะ นี่แม่ควานก็จะลงนะคะ เอาอ้อยมาลงตรงนี้นะคะ นี่ก็หน่อไม้อีกค่ะแม่แม่จ๋านะคะ นะคะลมลมเย็นมากๆเลยอุ้ยเนาะพ่อควานหน่อไม้ขึ้นอีกแล้วนั้น อ่าสวัสดีค่ะนึกว่าพ่อควาน หน่อไม้จ้านะคะหน่อไม้เกิดอีกแล้วจ้าเป็นแม่จ๋า นี่นะคะโอ้ยใครอยากได้หน่อไม้มาสับหน่อไม้เด้อนะคะ เดี๋ยวจะตกสับไปแกงเปิด <laughs> แกงเปิดหรือว่าจะซุปหรือว่าจะอะไรก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะโดนฝนบ้างแล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นหน้าฝนด้วยเนาะหน่อไม้ก็ขึ้นนะคะ ขึ้นดีนะคะ นะคะ ขึ้นดีมากๆเลยนะคะ ดูบรรยากาศนะคะแม่แม่จ๋านะคะ เย็นสบายนะคะ เย็นสบายนะคะ มาดูนะคะ วิถีชีวิตเนาะนะคะ นี่ก็นะคะมารอนะคะน้ำดูน้ำอ่าเข้าสระแล้วนะคะแม่แม่จ๋าตรงนี้ก็จะไว้พักแล้วก็จะให้นะคะอ่าต้นไม้ไว้รดน้ำต้นไม้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมารดน้ำต้นไม้ด้วยนะคะ เพื่อเพราะว่าฝนทิ้งช่วงมาสามวันแล้วนะคะแม่ควานก็เพิ่งจะนะคะ ปลูกหญ้านะคะ แล้วก็นะคะ ปลูกอ้อยเนาะนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเกิดหรือเปล่าเนาะเนี่ย ปลูกอ้อยนะคะ ปลูกอ้อย อันนี้ปลูกอ้อยนะคะ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้จ้า <laughs> ใครอยากมีเมนูหน่อไม้นะคะ ก็นะคะ บอกได้เลยนะคะ อันนี้แม่ควานลงลงต้น หญ้าเนเปียเนาะนะคะ นะคะนี่ก็ สดชื่นมากๆเลยนะคะแม่แม่จ๋าจากที่ต้นข้าวนะคะได้นะคะได้น้ำนะคะก็เริ่มจะนะคะเป็นสีเขียวนะคะ <laughs> แล้วก็ผักบุ้งก็เป็นสีเขียวนะคะแม่ควานเอาออกนะวันนั้นนะสามวันโอ้ยนะคะแค่แค่ตรงนี้นะคะแค่ตรงนี้สามวันยังไม่หมดเลยนะคะแม่แม่จ๋าพอจะวนมาก็เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะเราก็ไม่ใช่ไม่ใช่สารเคมีเนาะนะคะก็ จะใช้ปุ๋ยหมักนะคะคิดว่าจะใช้ปุ๋ยหมักนะคะเพราะว่านะคะเป็น นาที่เราไว้ทานเองนะคะ ก็จะ อ่าปีนี้เป็นปีแรกเนาะนะคะที่นะคะแม่ควานได้กลับมานะคะอยู่นะคะที่ที่บ้านเราเองนะคะก็พยายามจะทำปุ๋ยหมักจาก ที่ช้างเนาะนะคะก็เมื่อวานก็นะคะให้ดูนะคะว่าหมักเป็นยังไงแต่เราต้องใช้เวลาหน่อยนะคะแม่แม่จ๋านะคะปีหน้าน่าจะทำ นะคะให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เกี่ยวกับการเอานะคะปุ๋ยหมักมาใส่นะคะที่นานะคะเพื่อที่นะคะอ่าพื้นดินของเราก็จะได้มีนะคะอ่า สารอาหารเนาะนะคะแล้วก็เวลาเรานะคะปลูกอะไรก็นะคะน่าจะนะคะได้ผลผลิตขึ้นมาบ้างนะคะถึงจะไม่มากเหมือนกับใส่สารเคมีก็ไม่เป็นไรเนาะนะคะเราก็ทานและปลอดภัยนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่นะคะ เอฟ ซี ท่านใดเนาะนะคะเข้ามาอยากมานะคะ <laughs> เยี่ยมชมนะคะครอบครัวน้องปุ๋ยก็ยินดีต้อนรับนะคะอยู่ที่นะคะตำบลทุ่งวังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะแต่หน้าแม่ควานก็จะอยู่นะคะ ทางที่มาจากนะคะก็ไม่ไกลเนาะนะคะมาจากสตึกนะคะ มาจากสตึกมาถึงแยกท่าเรือนะคะ อ่าแล้วก็เลยแยกท่าเรือมานะคะก็จะนะคะอยู่ใกล้ๆกับนะคะนี่นะคะเป็นเป็นที่นะคะท่าทรายของนะคะอ่าสจศักดิ์เนาะนะคะท่านก็ทำนะคะเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ปูนอะไรพวกดินทรายอะไรเงี้ยค่ะอุปกรณ์ก่อสร้างเนาะนะคะ ก็ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะต้นมะม่วงต่อเนาะ <laughs> นะคะมะม่วงเก็บหมดแล้วเนาะนะคะว่าไม่แน่ใจว่ามะม่วงของแม่ควานยังมีอยู่ไหมแต่ว่าแม่ควานปลูกนะคะต้นกระเจียวด้วยนะคะ ก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดอยากมาเยี่ยมชมก็นะคะแวะเข้ามาได้เด้อนะคะ เดี๋ยวพาไปนะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นสระเมื่อกี้นะคะสระที่มีหอยนะคะหอยจุ๊บนะคะแต่ว่าจุ๊บหอยจุ๊บก็ อ่ารอดูว่าน้ำนะคะขึ้นนะคะหอยจุ๊บเขาจะอยู่ไหมเพราะว่าปลานะคะปลาก็ ส่วนมากก็นะคะจะจะจะว่ายออกนะคะเพราะว่าน้ำเริ่มล้นตลิ่งแล้วนี่นะคะเพราะว่า น้ำเขาเริ่มปล่อยนะคะ อันนี้ต้นนี้ปลูกได้ปีเนาะปีกว่าๆนะคะเริ่มโตแล้วนะคะ กระถินเทพานะคะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่อันนี้ต้นไม้ต้นสักค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวพาไปชม อันนี้ก็นะคะ <laughs> อันนี้จะใหญ่เร็วเนาะนะคะเป็นตะตะขบนะคะต้นตะขบหนูว่าขึ้นเร็วนะคะก็เลยปลูกนะคะเพื่อที่จะให้นะคะชาวบ้านเขาได้มาเนาะแต่บางทีนะคะแถวนี้ไม่มีนะคะต้นไม้เนาะเห็นนะคะชาวบ้านเขามานะคะขอนะคะทานข้าวนะคะมาพักช่วงที่นะคะมานะคะดูนาดูอะไรก็ดีใจค่ะ <laughs> ต้นไม้ของเราก็สามารถทำเป็นที่ให้คนเข้ามานะคะ พักผ่อนนั่งช่วงตอนกลางวันเนาะอันนี้ต้นมะม่วงนะคะแม่แม่จ๋าต้นนี้นะคะค่อนข้างที่จะดก <laughs> ตอนนี้หมดแล้ว <laughs> นะคะ เก็บหมดแล้วนะคะ ก็นะคะจะมีนะคะ ชาวบ้านที่เขาเข้ามาดูนาดูอะไรด้วยนะคะ เก็บเก็บทานได้นะคะ เป็นอ่ามะม่วงนะคะอ่า แก้วขมิ้นนะคะ กรอบนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ นี่แม่ควานเอานะคะไอ อะไรนะอ่า มดแดงเนาะมดแดงมาทิ้งไว้นะคะ ให้เขาได้อยู่ ก็อยู่อยู่สู้มดพื้นที่ไม่ได้นะคะ ก็ น่าจะต้องปรับเปลี่ยนเนาะปรับ นี่ก็ต้นมะม่วงนะคะแม่แม่จ๋าเดี๋ยวจะให้ดูนี่นะคะ ต้นขนุน นี่ต้นขนุน ต้นขนุนนี่มีลูกแล้วเด้อนะคะ <laughs> แม่ควานเก็บไปแล้วลูกหนึ่งนะคะ ตัวเล็กๆนะมีลูกแล้ว อันนี้นะคะ ต้นกระเจียวนะคะ ต้นกระเจียวนะคะ กระเจียวป่าเด้อนะคะแม่แม่จ๋านะคะ อ่าก่อนหน้านี้นะคะ มีดอกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้เก็บนะคะ เน่าไปแล้ว <laughs> ฝนช่วงช่วงก่อนๆที่ว่านะคะ นี่นะคะ กระเจียวมีต้นกาแฟด้วยนะคะ อันนี้ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงนี่ก็หมดแล้วนะคะ เก็บ อุ้ยมีมะม่วงด้วยนะคะแม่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 ดูต้นกระเจียวของหนูเด้อนะคะ นี่นะคะขึ้นแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีดอกกระเจียวนะคะ ยังไม่มีดอกกระเจียว นี่นี่นี่นะมีมะม่วงด้วยนะ ลูกมะม่วงอยู่ข้างในนู่นเอาเห็นกันบ้อนะคะ <laughs> ก็เหลือน่าจะนะคะเหลือเหลืออยู่นะคะหนึ่งลูกอยู่ข้างบนนู่นนะคะ มะม่วงนะคะ น่าจะแอบแอบนะคะ <laughs> ผู้คนเข้ามานะคะ <laughs> ยังรอดชีวิตอยู่ตั้งลูกหนึ่งนะคะ นี่นะคะ กระเจียว มาเด้อนะคะ เดี๋ยวแม่ควานลงลงเชื้อเห็ดด้วยเด้อนะคะแม่แม่จ๋าแม่ควานลงเชื้อเห็ดปลวกนะคะ แล้วก็นะคะเห็ดหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าอ่าแม่ควานอยากนะคะให้ให้ให้เกิดเองตามตามธรรมชาตินะคะ ก็ได้เพราะว่าเขาจะมีพวกจอมปลวกนะคะแถวนี้หนูคิดว่านะคะ ก็จะทำให้นะคะมีเห็ดเกิดตามธรรมชาติเนาะน่าจะปีสองปีนี่ก็น่าจะนะคะ น่าจะขึ้นเนาะต้องใช้เวลากระเจียวหนูเต็มเลยนะคะนุ่น แม่ควานจะนะคะปลูกตามแนวแนวเดินนะคะ ก็คนที่เข้ามาเขาจะไม่เหยียบของแม่ควานเนาะนะคะ ตรงนี้ก็จะให้ผู้คนได้เดินได้นะคะ ต้นกระเจียวของแม่ควาน โอ้ยนะคะ สวยโดนฝนนะคะ ดีใจดีใจจังเลย นะคะอันนี้นะคะ ต้นอะไรเนาะนะ <laughs> ใหญ่ใหญ่อันนี้ก็เป็นนาข้างๆเนาะนะคะ เป็นของนะคะหาญาตินะคะ ตอนนี้น้ำมาถึงนานี้แล้วนะคะแม่แม่จ๋าถ้าถ้าเขาไม่ได้น้ำแม่ควานก็จะอนุญาตให้เขาสูบจากนะคะนาของแม่ควานเข้ามาเนาะเพราะว่าพื้นที่อาจจะห่างไกลนะคะ ก็แบ่งปันกันเนาะนะคะ แบ่งปันกันเขาจะได้มีน้ำนะคะ แล้วก็นะคะ ข้าวจะได้สวยเนาะคุณแม่ดูดูสวยจังเลย บรรยากาศสวยมากๆเลยเนาะนะคะ ชื่นใจชื่นใจนะคะ เอาบรรยากาศตามทุ่งนา <laughs> มาให้แม่ๆได้ดูเนาะนะคะ นี่นะคะ ต้นกระเจียวของหนูดูนะคะแม่แม่จ๋ายาวไปถึงนู่นเลย <laughs> นะคะ ถ้าเกิดดอกเนาะนะคะ น่าจะได้อยู่นะนะคะ นี่นี่นี่ นี่นะคะ ต้นกระเจียวหนูโอ้ยนะคะ แต่ปีนี้นะคะเป็นปีที่สองแล้วนะคะ ที่นะคะลงต้นกระเจียวนะคะ แต่ยังไม่มีดอก <laughs> ดอกยังไม่มีแต่วันก่อนมาก็มีเริ่มมีนะคะ สักต้นสองต้นแล้วแต่ว่านะคะ มามามาตอนที่เขาเริ่มเน่าแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้นกระ ต้นไม้เริ่มใหญ่แล้วนะคะแม่แม่จ๋า แม่ควานว่าจะนะคะ อ่า แต่ก่อนก็จะมีหญ้ามีอะไรนะคะ แต่ว่าพอต้นไม้เริ่มโตแล้วหญ้าก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะแม่แม่จ๋า ก็จะระวังระวังหน่อยเพราะว่าเราก็กลัวงี้ <laughs> นะค่อนข้างรกนะคะ ค่อนข้างรกนะคะ นี่ก็นะคะ เอา แถวนี้ก็จะเอาเชื้อเห็ดลงนะคะแม่แม่จ๋า เห็ดธรรมชาติเนาะนะคะ เห็ดป่านะคะ เห็ด อะไรนะคะ เรียกเห็ด เห็ดปลวกเห็ด เห็ดอะไรนะนะคะ <laughs> เวลาพูดก็จะคิดไม่ออกว่าเป็นเห็ดอะไรมั่งนะคะ นี่เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ควานด้วยเด้อนะคะนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะนะคะพยายามลงคลิปนะคะให้นะคะคุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะคะ เกี่ยวกับวิถีชีวิตนะคะ ความเป็นอยู่นะคะของแม่ควานนะคะ แล้วก็นะคะ การ เลี้ยงช้างเนาะนะคะ แล้วก็การ นะคะทำนาเนาะก็ไม่มีอะไรนอกจาก <laughs> นะคะ วิถีชีวิตการทำนานะคะของนะคะครอบครัวนะคะ ชาวช้างนะคะนี่นะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนะคะ คุณแม่คะสดชื่นไหมนะคะ นะคะ เข้ามาแล้วก็สามารถนะคะรับชมได้นะคะอ่าสูดอากาศนะคะ นะคะ เหมือนกับว่า เต็มปอดเลยนะคะแม่แม่จ๋านะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ นี่ก็นะคะมีนะคะ ชาวบ้านที่เข้ามานะคะ ดูมาหน้าแถวนี้นะคะ ก็มาขอนะคะ พักใต้ต้นไม้ของแม่ควานเนาะก็ดีใจนะคะ ดีใจเพราะว่าเริ่มปลูกเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ต้นไม้ก็เริ่มโตแล้วนะคะ ต้นไม้ก็เริ่มโตแล้วนะคะ ก็เป็นที่ของนะคะ คุณพ่อควานเนาะนะ อ่าคุณแม่นะคะ ท่านก็นะคะแบ่งแบ่งนะคะ ไว้นะคะ ให้พ่อควานนะคะพ่อควานก็นะคะ เอาส่วนนะคะทำเป็นนาด้วยแล้วก็ทำนะคะปลูกต้นไม้นะคะ ไว้ให้นะคะ เผื่อว่าเพราะว่าตอนนี้ต้นไม้นะคะ เริ่มที่จะนะคะ ตามท้องท้องไร่ท้องนาก็จะไม่ค่อยมีเนาะนะคะพ่อควานเขาก็เลยอยากนะคะ ปลูก ต้นไม้ไว้เวลานั้นก็อยากจะให้นะคะอ่ามีนะคะอ่าตรงที่นะคะมานะคะ เวลานั้นก็ได้ นี่ค่ะ เลี้ยงปลามั่งนะคะ มีผสมผสานกันค่ะคุณแม่จ๋านะคะ เลี้ยงปลาปลูกผัก <laughs> นะคะ ก็นะคะทำนาบ้างนะคะ แล้วก็นะคะส่วนหนึ่งก็นะคะไว้แบ่งไว้นะคะ มีน้ำเวลาไม่มีน้ำจริง ๆ ก็จะได้มีน้ำจากตรงนี้นะคะ ก็จะมีคลองนะคะ คลองน้ำไว้ เอาใส่ต้นไม้มั่งนะคะ เวลานั้นก็เผื่อนะคะ ชาวนานะคะมาทำนงทำนาก็ ได้มานั่งพักนะคะ นี่ค่ะ อากาศสดชื่นมากๆเลยนะคะ <laughs> ตรงนี้ค่อนข้างรกนะคะ ต้นไม้ค่อนข้างที่จะนะคะ โตแล้วแต่ว่านะคะ ไม่ไม่ถี่เหมือนตรงนู้นนะคะ หญ้าก็เลยยังยังเกิดอยู่ แต่ถ้าว่าตัดก็คือตัดนะคะ ไม่ไม่ใช้ไม่ใช้บางคนก็ฉีดยาเนาะ แต่ว่าแม่ควานก็นะคะพ่อควานก็จะไม่ฉีดยานะคะแถวนี้ก็จะตัดนะคะ ตัดเอานะคะหญ้านะคะ แล้วก็จะไว้เกี่ยวไว้ให้พี่ช้างด้วยนะคะ นี่ก็ช้างกินได้นะคะแม่แม่จ๋านะคะ เดี๋ยว อ่ารดน้ำต้นไม้เสร็จนะคะ หรือนะคะยังไงก็จะมาเกี่ยวนะคะ เพื่อจะจะไปให้นะคะ น้องปุ๋ยนะคะคุณยายขวัญได้ทานกันเนาะนะคะ ต้นไม้ก็เริ่มโตปล่อยให้เขาโตนะคะ ไปตามเวลาเนาะนะคะ นะคะเกิดตามธรรมชาตินะ <laughs> ก็จะช่วยเขาบ้างช่วงที่หน้าแล้งนะหน้าแล้งๆก็นะคะ มารดน้ำต้นไม้มั่งนะคะ ทีนี้ก็เรามาอยู่บ้านแล้วทีนี้ก็มีเวลาได้ดูแลต้นไม้แล้วนะคะแม่แม่จ๋า นี่ก็ต้นไม้เริ่มโตแล้วนี่ นะคะ เป็นไว้ให้นะคะ อ่ะ คนเข้ามานะคะ เข้ามานั่งพักนะคะ นะคะ ดูนะคะ น้ำเต็มเลยนะคะ น้ำเต็มคลองแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็จะนะคะ แบ่งปันน้ำเขาเหมือนกันนะคะแม่แม่จ๋าฝั่งข้างหลังถ้าไม่พอก็นะคะ ถ้าตรงนี้เต็มแล้วก็จะได้แบ่งนะคะ ให้เขาสูบไปใส่นาเนาะเผื่อ นะคะ ช่วงนี้ก็ฝน ทิ้งช่วงไปด้วยนะคะ ทิ้งช่วงไปด้วยก็ จะแบ่งปันนะคะ ให้เขาสูบเอาเอาสูบมาสูบนะคะ ใส่นาของแต่ละคนเนาะเพราะว่า น้ำมาถึงแค่ ที่จริงก็มาไม่ถึงนาแม่ควานหรอกนะคะ แต่ว่าอาศัยว่าพี่สาวนะคะ พี่สาวเขา ปล่อยน้ำมาในตามท้องนาเลยนะคะ ปล่อยปล่อยมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงแม่หาแม่ควานก็ทางนี้น่าจะสูงนะคะ มาไม่ถึงก็น่าจะใช้สูบ ก็แบ่งปันกันเนาะนะคะ จะได้นะคะ อ่าข้าวนะคะอุ้ยนะคะ ตรงนี้นะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ ก็ ต้นไม้ส่วนมากก็จะเป็นนะคะ ต้นยางนาเนาะนะคะ แล้วก็ ต้นไม้ป่านะคะ ก็จะมีผลไม้ที่อ่าต้นไม้ที่เป็นผลไม้ก็อยู่ด้านหน้าเนาะนะคะ ก็จะมีต้นมะม่วงต้นขนุนนะคะ ก็จะลงนะคะ ว่าจะลงถ้าได้มาอยู่แล้วก็จะลงพวกผลไม้ผลมุด นะคะ ชมพู่นะคะ ก็เป็นผลไม้ที่ปลูกแล้วก็อ่าไม่ค่อยอ่าส่วนมากก็จะรอดเนาะถ้าเราดูแลดีๆนะคะไม่ไม่จ้ะ แม่ควานว่าจะลงทุเรียนสักสองต้น <laughs> สองต้น <laughs> เพราะว่าต้นแพง <laughs> ลงไม่เยอะนะคะ ก็เราไม่รู้ว่านะคะ ปลูกแล้วก็จะจะโตจะโตหรือว่าจะยังไงเนาะก็พยายามจะอ่าศึกษาการปลูกก่อนเนาะว่าปลูกไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ เพราะว่าอ่าเราต้องดูแล้วก็ศึกษาว่านะคะ พืชแต่ละอย่างนี่นะคะ กับดินนะคะ สภาพดิน จะนะคะ เกิดได้ดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ลองผิดลองถูกก่อนเนาะนะคะ นี่นะคะโอ้ยสวยมากๆเลยแม่แม่จ๋าต้นกระเจียวของแม่ควาน อันนี้น่าจะเป็นกระเจียว กระเจียวใหญ่เนาะนะคะ เกษตรนะคะ แต่ถ้าเป็นต้นเล็กๆนี่จะน่าจะเป็นกระเจียวป่าเนาะนะคะแม่ควานลงลงไว้สองอย่างนะคะ กระเจียวป่า ก็จะนะคะ สีขาวๆนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ นี่ก็ ต้นไม้เริ่มโตแล้วนะคะ <coughs> ตรงนี้ก็หญ้าจะไม่เกิดแล้วนะคะ เพราะว่าอ่าต้นไม้ใหญ่เริ่มคลุมนะคะ อันนี้ต้นกาแฟนะคะ ว่าจะลงอันนี้แล้วนะคะ เพราะว่าต้นไม้เริ่มโตแล้วนะคะ ก็ จะใส่ผักหวานนะคะ ผักหวานป่าเนาะนะคะ ก็จะมีนะ <laughs> อ่าหลากหลายหน่อยเนาะนะคะ เข้ามาในสวนก็จะได้ ผักทำธรรมชาติด้วยนะคะ จะลงนะคะ เอาอ่า มดแดงมาลงด้วยนะคะ เขาจะได้นะคะ ปรับสภาพนะคะ ต้นไม้นะคะ ให้เป็นไปตามนะคะ วัฏจักรนะคะ ก็จะมีทั้งมดแดงอะไรนะคะ เพื่อที่จะหล่อเลี้ยงต้นไม้เนาะนะคะ เป็น วัฏจักรในการ เหมือนอยู่ในป่า <laughs> แม่กรก็จะพยายามนะคะ ให้เขานะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะนะคะ นะคะ เข้ามาแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้เด้อนะคะ <laughs> ให้ให้กำลังใจกันได้นะคะแม่แม่จ๋านะคะ ก็แม่ควานก็ นะคะ พามาเยี่ยมชมนะคะ ทุ่งนาแล้วก็นะคะสวนนะคะ <laughs> สวนป่า <laughs> นิดๆนะคะ ไม่ได้เยอะมากมายเนาะแต่ว่านะคะ เข้ามาแล้วก็สดชื่นนะคะ สดชื่นหายใจเต็มปอดเนาะนะคะ นี่ก็ จอมปลวกนะคะ จอมปลวกตรงนี้แม่ควานก็เอานะคะ เชื้อเห็ดลงเนาะนะคะ ต้องดูอีกประมาณปีปีหนึ่งเนาะนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่า <laughs> ใช้เวลากี่ปีนะคะ เพราะว่าเชื้อเห็ดจะเจริญหรือนะคะ สามารถนะคะให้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 เกิดเห็ดได้ก็ไม่แน่ใจว่าปีหรือสองปีเนาะแต่แม่ควานใส่ปีที่แล้วนะคะ เราดูถ้าฝนตกหนักๆอาจจะเกิดนะคะ มีเห็ดเกิดขึ้นได้เนาะ โอ้โอ้แม่ควานมาถูกที่หรือเปล่าน่าจะไปเบียดต้นไม้หรือเปล่าโอ้ถูกถูกถูกนะคะ พยายามเดินนะคะ รู้ว่าตัวเองปลูกอะไรไว้นะคะ จะไม่เหยียบนะคะ นี่นะคะแม่ควานดีใจตรงนี้ <laughs> กระเจียวแม่ควานเกิดเต็มที่เลยตรงนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูมะม่วงเนาะนะคะ ยังมีรอดพ้น <laughs> นะคะ รอดพ้นจะลูกหนึ่งอยู่นะคะ ไหนเนาะมะม่วงโอ้ยสองลูกนะคะไม่ไม่ไม่มี ตรงนี้มีสองลูกเห็นบ่นะ <laughs> นี่ให้ดู มีสองลูกจริงๆด้วยนี่สองลูกจริงๆด้วยนะคะ คนก็น่าจะไม่เห็นเนาะนะคะ เราไม่อยู่ก็จะมีนะคะ ชาวบ้านเข้ามาอาศัยเนาะ พักพิงนะคะ นั่งนะคะ ใต้ต้นไม้นะคะ ทานข้าวนะคะ ตอนกลางวันเนาะ ก็จะได้เห็นต้นมะม่วงของแม่ควานก็ได้เก็บกินนะคะ ก็จะมี โอ้ต้นกระเจียวตรงนี้ก็เยอะนะคะแม่แม่จ๋า เยอะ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  วันก่อนนะคะ ที่เป็นมะม่วงตรงนี้จะเยอะมากนะคะ เยอะมากๆเลย ตอนนี้ก็เกลี้ยงแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะคะเนื่องจากร่วงบ้างนะคะ ก็เก็บไปทานบ้างเนาะ นะคะ นี่ทำที่เผาถ่านเนาะ <laughs> เผาถ่านนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้เผาแล้วโอ้ต้นมะพร้าวหนูนะคะ ขอให้รอดเด้อนะคะ ต้นมะพร้าวจ๋าต้นตรงนู้นก็ตายแล้วนะ เสียดายมากๆเลยนะคะ โตแล้วก็นะคะ โอ้ต้นตะขบเนี่ยค่อนข้างที่จะโตเร็วนะคะ เป็นต้นไม้ที่โตเร็ว นะคะ ก็สามารถให้ให้เป็นให้ร่มนะให้นะคะ เราได้นั่งโน้นนะคะ เวลาร้อนๆมานั่งนะคะ น้ำนะคะ เริ่มนะคะ เข้ามาก็นะคะทางถ้า ถ้าว่าน้ำไม่มีแม่ขวัญก็ว่าจะให้เขาสูบนะคะ สูบจากตรงนี้นะคะ นะคะ ให้เขาได้ไปนะคะ ทางนี้นะคะ ทางนู้นยังไม่ได้น้ำเลยนะคะ น้ำเริ่มเต็มตลิ่งแล้วนะคะแม่แม่จ๋า พ่อควานมาสูบน้ำเนาะใส่ต้นไม้ด้วยนะคะ วันนี้เพราะว่า ฝนทิ้งช่วงนะคะ นี่นะคะ มาถึงที่เดิมแล้วนะคะแม่แม่จ๋า ก็จะพามาดูหอยของเรา หอยจุ๊บนะคะ เมื่อกี้โอ้นะคะ ยัง หอยหอยหอย หอยจุ๊บนะคะแม่แม่จ๋า นี่หอยจุ๊บนะคะ เริ่มนะคะ ขึ้นมาแล้วก็ลงไปนะคะ นี่ <laughs> เจ้าตัวนี้ยังอยู่เลยนะคะ <laughs> ตาเอตาเอตาเอ นะคะ ก็เป็นวัฏจักรธรรมชาติเนาะแม่แม่จ๋านะคะ นะคะ ก็น่าจะอุดมสมบูรณ์พอสมควร <laughs> ก็มีทั้งหอยจุ๊บนะคะ หอยจุ๊บนี่หอยจุ๊บนะคะ ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ แม่ควานก็นะคะจะนะคะมีปลาด้วยนะคะ มีปลาก็ให้เขาอยู่ในตามธรรมชาติเนาะนะคะ ก็ ก่อนหน้านี้เราไม่อยู่ก็จะมีชาวบ้านเขามาหาทำมามาหาอ่า หากินเนาะหาปูหาปลานะคะ ตามธรรมชาติก็ อ่านี่ก็จะได้นะคะ ไปหล่อเลี้ยงนะคะ ครอบครัวของตัวเองเนาะนะคะ ก็ ก่อนหน้านี้ก็มีคนมาบอกว่าปลาเยอะ <laughs> ปลาเยอะนะคะ เวลาฝนตกแต่ละทีคนเขามารอเอาปลาเลยนะคะแม่แม่จ๋า ก็เลี้ยงไว้นะคะ ไม่ เลี้ยงไว้ให้เขานะคะ อยู่แล้วก็ นะคะ เป็นวัฏจักรของปลาเนาะให้เขาอยู่นะคะ บางทีก็เวลาน้ำฝนตกมาบางทีเขาก็ออกจากตรงนี้นะคะ ไปอยู่ที่นะคะ ตรงที่มีน้ำไปเรื่อยๆเนาะปลานะคะ แม่ขวัญก็พยายามที่จะมีนะคะ เอาหอยเอาอะไรมามาปล่อยไว้นะคะ ให้เขานะคะ อยู่ตามธรรมชาตินะคะ ทั้งมีหอยจุ๊บนะคะ หอยจุ๊บแล้วก็มีกุ้งฝอยด้วยเด้อแม่แม่จ๋ากุ้งฝอยตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ นะคะ ก็กุ้งฝอยถ้าถ้าถ้าจะจะเห็นก็ช่วงที่น้ำลดลดนะคะนะตรงที่ไม่มีน้ำแล้วจริงๆกุ้งกุ้งฝอยโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยนะใหญ่มากๆนะคะ ส่วนหอยจุ๊บนะคะ ก็ ก็มีนะคะ ช่วงนี้ก็มีขึ้นมามั่งนะคะ แต่แม่ควานไม่แน่ใจว่าข้างล่างก็จะมีน่าจะมีอยู่เนาะนะคะ มีหอยจุ๊บนะคะนี่นี่ นี่เขามาหากินข้างบนนะคะ เบลเลอร์เลยเนาะแม่แม่จ๋าอันนี้ผึ้งอู้ผึ้ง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  ผึ้งผึ้งนะคะโอ้ยนะคะผึ้งมากินอะไรกินน้ำมาผึ้ง ธรรมชาตินะคะแม่แม่จ๋า อันนี้ดูดูหอยหอยจุ๊บเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ ใหญ่เบ้อเร่อเลยเนาะ หอยเบ้อเร่อเลยคุณแม่จ๋า หอยจุ๊บตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี หอยจุ๊บหอยจุ๊บนี่นี่หอยจุ๊บเอ๊ะทำอะไรเนาะ <laughs> แอบอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ก็ตรงนี้ก็มี นี่ตรงนี้ก็มีนะคะแม่แม่จ๋า เห็นก้นก่อน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวแม่ขวัญจะลงคลิปนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ครอบครัวน้องปุ๋ยได้เด้อนะคะแม่จ๋าพ่อจ๋านะคะแม่ควานก็นะคะมานะคะ จากพัทยานะคะ เป็นช้างว่างงานตกงานมาจากพัทยานะคะ มาอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมนะคะ ทุ่งนานะคะ เพื่อที่จะให้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ได้เห็นโน้นนะคะ ว่าวิธีความเป็นอยู่นะคะนะคะ มาดูท้องทุ่งนะคะ เพื่อที่จะนะหายใจเต็มปอดนะคะ <laughs> มาดูบรรยากาศเนาะคุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋านะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องปุ๋ยด้วยเด้อนะคะ ตอนนี้น้องปุ๋ยก็หาคะแนนนะคะ สมทบคะแนนสร้างบ้านนะคะ ครอบครัวน้องปุ๋ยนะคะ เพราะว่าเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดเข้ามาก็นะคะ สามารถเข้ามาให้กำลังใจหรืออยากมาร่วมสมทบคะแนนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้กำลังใจช่องช้างน้องปุ๋ยนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าเดี๋ยววันหลังก็นะคะแม่ควานจะลงคลิปนะคะ ให้ดูนะคะบรรยากาศเนาะต่างๆนะคะ ที่แม่ควานนะคะ จะพาไปเที่ยวเนาะนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะแม่ควานจะขออนุญาตนะคะ ลงคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะนะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ โชคดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ